มาพี่น้องมา มาจะเอ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะจิ้มกับกุ้ง นี่จ้ะ ใส่มือได้เลย อันนี้แค่ กินเล่นเนาะจ้ะเนาะกินจิ้ม
Yeah!
ครับพี่น้อง ครับจ้ะ บ่สะใจพี่น้อง เดี๋ยวจัดการแบบนี้เลยจ้ะ ครับ กุ้งนี่เจนซื้อมาจากอัน ไอซ์แลนด์จ้ะ เนาะ คุณอยากพี่น้อง คุณอยากแบบว่า จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้จ้ะ ปากจนแตก หนาวค่ะพี่น้อง หนาวค่ะ แค่ลดหน่อย เสียมากนะ ว้าวเต่า เดี๋ยวเจนเสียอัน เฮ็ดหมูกระทะจ้ะ ตอนนี้ก็จิ้มจิ้มซะก่อน แฟน มามีกันมายืนซ่อมเบิ่ง You can you take them down for me please, yeah? ถ้ามาเป็นจม อีกบ่กี่มื้อก็สิได้กลับไปเฮ็ดงานอีกแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าได้ยินข่าวว่าเขาสิเปิดเมืองเดือนหนึ่งบ่ for คริสต์มาสเนาะจ้ะเนาะคริสต์มาสสิเปิดเมืองเดือนหนึ่ง แล้วก็อันสิปิดอีกเดือนมกรากุมภาบ่เปิดเดือนหนึ่งคริสต์มาสเนาะให้คนเขาไปอัน ซื้อของคริสต์มาสอิหยังกันปาร์ตี้กันแบบนี้จ้ะ แขกยุ่งแน่ๆพี่น้อง เปิดบ้าน เพราะว่า ปิดเมืองไปเดือนหนึ่งจ้ะ เนาะ สำหรับผู้ใดก็อยากจะออกไปข้างนอก เพราะว่าติดแงกอยู่ในเฮือนตั้งเดือนหนึ่งเนาะ แล้วก็ต้องอยากออกไป เด็กน้อยพวกเด็กน้อยวัยรุ่นก็อยากออกไปปาร์ตี้ไปหาหมู่หาพวกเขา ครอบครัวก็อยากไปซื้อของ ของขวัญคริสต์มาสเนาะจ้ะเนาะ มามามา เอาจักโตสองโตบ่จ้าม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 าพี่น้องมา เห็นว่ารอบเนี่ย ก็ต้องกินหลายกว่าเก่าเลย เพราะว่า คนต้องเยอะออกมาเยอะแน่เลยรอบเนี่ยเพราะว่าคริสต์มาสนำเนาะจ้ะเนาะ ว่าปีใหม่คริสต์มาสนำ คิดว่าคนต้องหลาย น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ สุดยอด แค่แบบหน่อย หวานหวาน แซ่บจ้ะ มาจ้ะมา กลับบ้านงวดรอบนี้ละเจสิไปจัดการซีฟู้ด รอบที่แล้วกลับบ้าน ยังบ่สะใจรอบนี้เดี๋ยวเอาให้สะใจเลย สั่งมาสัก10-20 โล ให้พ่อกับแม่ให้ยายน้องอยู่บ้านนำ ลูกหลานอยู่บ้านจ้ะ กินกัน ลูกหลานหลายพี่น้อง นะ โอ้ยมือสั่นมือสั่น สั่นสูได้นี่ พริก พี่น้องเด้อ คำยังไง สุดยอดนะ สุดยอดพี่น้อง ค่ะ กินห้องทองซื้อจ้ะ ห้องทองเราสิเอ็ดอันหมูกระทะ ตอนแรก
Yeah!
สวยๆจังหน่อยจ้ะ เอ็ดหมูกระทะเนาะ เตรียมท้องไว้บัดนี้ สิเบิดละจ้ะ กินผู้เดียวเนาะสิเบิดแล้ว10 โลกับเบิดพี่น้องกุ้ง ของมักเจน โอ้ยอิ่มแล้วอิ่มแล้วเผ็ดนะ เผ็ดเองเผ็ดเองยังวะ มา ขออีกสักโต๊ะสุดท้าย มามามา สุดยอดเนาะ สุดยอดจ้ะเดี๋ยวจังไรกะคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะเจนจะต้องขอลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ บ่ไหวแล้วพี่น้องอิ่มแล้วจ้ะจึงได้เจนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดติดตามไว้เด้อจ้าจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปของเจนเนาะ มื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังไดเจนสิมาแชร์อีกเด้อจ้าว่าเจนสิมาเฮ็ดอีหยังให้สู่กินเนาะจ้ะฝากกดติดตามนำแน่เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้เจนนำเด้อจ้าเด้อลูกชาวนาคนนี้เนาะจ้ะมื้อนี้ก็สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย